โอ้โหด้าน โอ้โหด้านนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ไม้มันเยอะ แล้ว ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะไม้มันติดกันอ่ะ เปิดตู้หาคนไปก่อน โอ้โห มี ผมน่าจะพังไปก่อนว่ะ เฮ้มา เฮ้ยไอ้เชี่ยพวกนี้น่าจะช่ำ เชี่ยหันหน้าติด มาก่อนหนึ่งทีเพื่อน เรียบร้อยวิ่งฉีกเหรอ เห็นปะมันจำเป็นต้องวิ่งฉีกครับถ้าไม่วิ่งฉีกคือมันแบบไม่ได้อ่ะ มันมี skill ระวางไว้อะครับมันฝืนวนไม่ได้แน่นอน เนี่ยเลือกผิดตู้ ไปไหนช่วยหรอ เอ้ช่วยไวเกิน เอ้า เขาน่าจะพับไปเลยปะ ร้อย ต้องพังกำแพงนี้ก่อนครับ perk มันค่อนข้างใช้ลำบาก เขาน่าใส่ เรียบร้อยวนไม้ไม่ได้เพื่อน มาไม่ได้นะจ๊ะ เชื่อพี่นะจ๊ะน้อง มันล็อกตู้ผมไว้ปะผมก็ว่าผมว่าตู้ warp ตู้นี้ไม่ได้มีคนวิ่งมารอช่วย เวลาเราอยู่ใน phase นี้เราจะ warp ตู้ออกตู้ไวมากครับตอนกลางคืนอะ อะไร ทำอะไรน้อง ผมชอบที่ท่าโมดีมันมีท่าแบบตบกระบาลด้วยนะมันเจ๋งจัดเลยอะ แล้วก็แดกเข้าไปเลยครับคือหิวอะตัวนี้กูว่าดูจากโซนน่าจะหิว เขายืนรอนะเขาคิดว่าผมจะเดินเข้าไปดัก แต่ไม่ครับผมไม่ได้เดินเข้าไปดัก
ใช่หรอ
<laughs> skill มันไม่จำเป็นต้องใช้ทุกครั้งหรอกน้อง เขากลัวว่าผมจะเห็นปะมันวนไม้ไม่ได้ครับทุกคนยังไงเขาก็ต้องเปย์ คือ ยังไงก็มันบังคับเปย์อะ มันทำอะไรไม่ได้ครับมันต้องเปย์ครับ ทำอะไรอ่ะน้อง
บอกว่าเนี่ย
แต่ไปโดดหน้าต่าง ไม่โดดด้วยเรียบร้อย
ไปไหน
เห็นปะมันบนไม้ไม่ได้ครับ คือ
เรา
ต้องพับไปเลยครับ พับวิ่งฉีกพับวิ่งฉีก อันนี้คือตัวเลือกเดียวเลยครับเวลาเจอตัวเนี้ยผมบอกเลย ทำอะไรวนไม่ได้อย่าฝืนน้องเชื่อพี่ดิ
เก่งหน่อย
ไหนวะ มันวนไม่ได้น้องน้องต้องพับไปเลยอ่ะ ทางเดียวที่น้องกระจุกได้คือน้องต้องพับไปเลยอ่ะน้อง เยลลูสเต็ปหลอกโดดว่ะสเต็ปหลอกโดดอ่ะน้องมานี่ โมลีเท่มากครับผมบอกเลยเอาตรงๆนะจริงโมลีเท่มาก เท่จริงๆอ่ะโมลีอ่ะ
โอ้ โหแม่งชี้
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไม้แบบเนี้ยไม้ safe ก็คือไม่ได้ครับ ถ้าเป็นไม้ที่แบบไม้พับ safe อะ ทำอะไรอะ
อ๋อไอ
ไม่อยู่ใกล้ตู้ ใครน้อง น้องใครน้อง <laughs>
สู้
ไอ้เหี้ย ไม้ที่น่ากลัวแม่งไม่น่ากลัวอีกต่อไปเว้ยทุกคน
โอ้โห
ไม้ที่น่ากลัวมันไม่น่ากลัวอีกต่อไปแล้วครับ เห็นปะ อ่ะงั้นสมมติตรงนี้มีไม้ใช่ปะทุกคน วาง skill ไว้ครับแต่มันน่าจะวิ่งฉีกถ้าวาง skill ถ้าวิ่งฉีกปุ๊บเราก็ปล่อยเราก็เดินตามครับคือถ้าเกิดแต่อันเนี้ยคือมันดีต่อยตรงที่ว่ามันมีไม้ให้ฉีก get ป่ะแต่อันเนี้ยคือถ้าเกิดด่านที่มันเป็นไม้แบบว่าไม้ไม่ติดกันอะ ฉีกก็โดนครับไม่ฉีกก็โดนครับ ทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย จากที่ผมไปลองมานะคือไม้มันต้องติดกันจริงๆแบบว่าอยู่ติดกันเลยอ่ะมันถึงจะวิ่งฉีกไปไม้ต่อไปได้เพราะว่าตัวมันปล่อยคลิกขวาแล้วมันเดินตามได้เลยครับ จริง
อยู่มัน
ไม้ที่น่ากลัวไม่น่ากลัวอีกต่อไปเลย
ก็วิ่งลงไป